ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ สามราศีออกพรรษาดวงโคตรดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งชาวราศีตุลท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน การเงิน จังหวะดี มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาหลายทาง ช่วงตุลาคมนี้จะมีโอกาสในรายได้พิเศษมากขึ้น และยังมีดวงโชคลาภเข้ามาร่วมด้วย เรียกว่าช่วงนี้จะมีเงินทองไหลมาเทมาอย่างคึกคัก ดังนั้นเมื่อมีเงินทองเข้ามาแล้ว ต้องรู้จักเก็บออมให้มากขึ้น และแบ่งบริจาคทำบุญบ้าง เพื่อส่งเสริมดวงชะตา ส่วนการงานเป็นจังหวะดวงดีขึ้นอย่างมาก เพราะดวงดาวแห่งความสำเร็จนั้นมีเข้ามาแล้ว โอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายตามความตั้งใจ อีกทั้งการเจรจาจะค่อนข้างโดดเด่น จะมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบที่ดี หรือได้รับคำตอบที่ใช่กลับคืนมา ด้านความรักมีดวงผูกพันกับคนทำงาน คนโสดมีโอกาสพบรักในที่ทำงาน คนที่มีคู่ครองแล้ว คนรักจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตมีความสำเร็จและก้าวหน้ามากขึ้น อันดับ2ชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม การเงิน เกณฑ์ดวงการเงินดี มีโชคลาภโดดเด่น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะทำให้ได้กำไรหรือผลตอบแทนที่ดี หรือจะค้าขายทำธุรกิจ ติดตามทวงหนี้สินต่างๆ จะได้รับข่าวดี มีเงินเข้ากระเป๋ากลับมาด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับรายได้ยังมีเข้ามาปกติ มีเงินใช้จ่ายได้ทันกำหนดเวลาอย่างแน่นอน ส่วนการงานนั้น เกณฑ์การงานมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความชัดเจนในการทำงาน มีผลงานเป็นที่ยอมรับมากขึ้นด้วย และจะมีงานพิเศษใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย ส่วนความอัดอั้นใจหรืออุปสรรคปัญหาที่เคยมี จะได้รับการคลี่คลายสำหรับคนที่ค้าขายทำธุรกิจจะมีโอกาสดี ได้ขยับขยาย มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ด้านความรัก คนโสด ดวงชะตายังไม่พบรักช่วงนี้ ส่วนคนมีคู่เป็นจังหวะดวงดี มีความสุข ปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไข สุดท้ายนี้ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน การเงิน รายได้ในช่วงตุลาคมนี้ จะได้รับเข้ามาแบบทีละเล็กละน้อย ไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่ แต่บอกเลยว่าจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบริหารจัดการเงินให้ดี พอจะรับทรัพย์ต่อเนื่องเรื่อยๆ อาจจะสะสมแล้วมีเงินเก็บเป็นก้อนโตก็เป็นได้ การงาน จังหวะ ดวงดาวของคุณ ความวุ่นวายทั้งเดือนที่เคยมี หลังจากกลางเดือนนี้ไป จะค่อยๆได้รับการคลี่คลาย จะมีการติดต่อหรือเจรจาสื่อสาร ค่อยๆเจรจา เพราะอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดได้ แนะนำแก้เคล็ดด้วยการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ เช่น จัดเก้าอี้ โต๊ะ เพื่อปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่ๆ และลดความวุ่นวายให้น้อยลง ด้านความรัก ดวงดาวส่งเสริมชีวิตคู่เป็นอย่างมาก คู่รักจะรักและส่งเสริมกันดี คนโสดมีเกณฑ์เจอคนใหม่ๆเข้ามา ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ